แต่ผมจะถามราคาว่าเขาตัก พี่ตักถุงเท่าไหร่กับข้าวผมถามราคาหน่อยนะ
40 50 50 60 60 60
อ๋อขอบคุณนะพี่อ๋อขอบคุณครับผม เท่าไหร่ผมถามราคาหน่อยนะ
นี้25 บาท
25 บาทอ๋อมันไม่แพงแล้วก็แกงนี่พี่
นี้50 บาท
50 บาทนะ กล่องเท่าไหร่พี่
50จ้า
50 บาทอ๋อ ลองกล่อง100 บาท มังคุด70เงาะ75แก้วมังกร50มะม่วงสุก40 บาทนะครับ แล้วก็ข้าวโพดฝักละ15 บาท40 บาท กับข้าวถุงละ40 บาทนะ อาหารเหนือครับคุณผู้ชม
ขวดละ20 บาท6 ขวด100เลยครับ
พี่กับข้าวพี่ตักถุงเท่าไหร่ผมถามราคาหน่อย
40
40 บาท 18:05 น.ของวันอังคารที่ 25 กรกฎาคม เย็นวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเดินดู โชคชัย4ตอนเย็นนะครับตลาด กับข้าวตลาดอาหารตอนเย็นนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรขายบ้างแล้วก็จะถามราคานะครับว่า อาหาร ในตลาดนี้ราคาเท่าไหร่ ฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ เล็กข้าวต้มปลานะครับคุณผู้ชมร้านนี้ ราคาเริ่มต้นที่40 บาท ร้านแกงป้านาครับ กับข้าวหลายอย่างเลยคุณผู้ชม
ลูกค้าให้มาซื้อกับข้าวก็เลยเอาเดี๋ยวรอคนสุดก่อน50จ้า
แต่ผมจะถามราคาว่าเขาตัก พี่ตักถุงเท่าไหร่กับข้าวผมถามราคาหน่อยนะ
40 50 50 60 60 60
อ๋อขอบคุณนะพี่อ๋อขอบคุณครับผม กับข้าวเยอะเลยครับร้านนี้
อะไรดีคะ หมกหน่อไม้
ครับ
ร้านแกงป้านาคุณผู้ชม ตลาดตอนเย็น โชคชัย4มารีน่าข้าวต้มโชคชัย4ครับโอ้ร้านนี้ คนเยอะจังเลย ทีมงานเยอะมากครับคุณผู้ชม พี่ขายเท่าไหร่ผมถามราคาหน่อยนะ
อันนี้25 บาท
25 บาทอ๋อมันไม่แพงแล้วก็แกงนี่พี่
นี้50 บาท
50 บาทนะ ขอถามราคาหน่อยนะพี่นะ ดูคึกคักเลยตอนนี้ ตลาดตอนเย็นเขามีเขาขายทุกวันหรือเปล่าตลาดนี่ทุกวันอ๋อ
ขายทุกวันจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ไก่เย็นตาโฟ50 บาท กล่องเท่าไหร่พี่
50จ้า
50 บาทอ๋อ นี่ก็50เหมือนกันใช่ไหม
นะคะ50
กับข้าวมีหลายอย่างหลากหลายเลยครับ ข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับทางด้านนี้45 55ลัดดาหมูสเต็ก หมูสเต็กนี่ชุดละ20 บาทนะครับ เอ้ยชุดละ20 ไม้80 บาท เต้าถึงน้ำเต้าหู้ ผลไม้ครับ ลำไยโลละ70 บาทคุณผู้ชม อินทผลัม200ลองกอง100 บาท มังคุด70เงาะ75แก้วมังกร50 ข้าวแกง 40 บาท ข้าวแกงหลายอย่างเลยครับ ราชาลูกชิ้นเท็กซัส ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสน้ำข้นน้ำตก เนื้อกับหมูนะคุณผู้ชมร้านนี้ 40 50 มะม่วงสุก 40 บาทนะครับ แล้วก็ข้าวโพดฝักละ 15 บาท หมูสเต็ก กะหรี่ปั๊บ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยคุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเพ็ญจันทร์นะ โจ๊กโชคชัยนะครับ 25 30 ร้านเป็นนี่ร้านยำ คุณผู้ชมอาหารเจนะครับ 40 บาท อาหารเจแม่มาลี กับข้าวหลายอย่างเลยครับ หมูทอด ข้าวคลุกกะปิก๋วยจั๊บ ขนมจีนปักใต้ ร้านนี้ก็ข้าวหมกไก่ กับข้าวถุงเท่าไหร่พี่ผมถามราคาหน่อยนะพี่ กับข้าวถุง
40ค่ะ
40 บาท กับข้าวถุงละ40 บาทนะ หมูปิ้งนะครับ
สี่ไหมคะ
หมูปิ้งชุดเล็ก30ชุดใหญ่50นะ
ค่ะ
อ๋อ
ไม้แทนนึงนะคะ
ครับผม หมูปิ้งข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับคุณผู้ชม โชคชัย4บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูสับเย็นตาโฟต้มยำลูกชิ้นหมู ปลากุ้งราคา40 50หอมจังเลยครับหอมน้ำซุป หมูกรอบ ร้านนี้หมูกรอบกับข้าวขาหมูนะครับ ข้าวขาหมูก็น่ากินหมูกรอบก็น่ากิน หมูกรอบขีดละ60 บาทนะ หมูแดงขีดละ50ข้าวขาหมู60 100ขนมครกชาววัง แหนมเนืองคุณผู้ชม แหนมเนืองชุดละ70กระเพาะปลาเขาขายชุดเท่าไหร่เนาะ กุ้งเผานะครับคุณผู้ชม ร้านนี้เขาขายอะไร เป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ น่ากินจังเลยคุณผู้ชม The Best เป็ดย่าง ก๋วยเตี๋ยวเป็ด 45 55เฮียฮ้อ ลูกชิ้นปลาทำเองเจ้าเก่า ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าพวกของใช้ทั่วไป แล้วก็มี ร้านกับข้าวบ้างนะครับ อาหารเหนือครับคุณผู้ชมครับ
ขวดละ 20 บาท6 ขวด100เลยครับ
พี่กับข้าวพี่ตักถุงเท่าไหร่ผมถามราคาหน่อย
40
40 บาท อาหารเหนือ ถุงละ40 บาท
ขวดละ20 บาท6 ขวด100ครับ
ขวดละ20 บาทนะพี่
ส้มแท้นะครับ
น้ำส้มแท้ขวดละ20 บาท
6 ขวด100เลยครับ
ร้านนี้ก็เป็นไก่ทอดหาดใหญ่ ร้านนี้ก็เป็นอาหาร อีสานนะครับคุณผู้ชมลวกผักพวก น้ำพริกพวก ปลาดุกย่างคืออาหารอีสานคุณผู้ชม ปลาทูทอดนะคุณผู้ชม ยำขนมจีนนะ50ร้านนี้ยำปลาทู80ครับ ยำขนมจีน50 บาทนะ ยำแหนมสด ยำแหนมสดครับ ยำแหนมสด40 40 50นะ คุณผู้ชมก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ผมพาเดินพอเป็นแนวทางเผื่อคุณผู้ชมได้มาออกมา หาซื้อของกิน ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับคุณผู้ชม ผลไม้เขาก็ดูสด สดใหม่นะ เป็นร้านส้มตำ ส้มตำ เท่าไหร่ตำหอยดอง50ตำข้าวโพด50ยำมะม่วงปูม้า80ราคาเริ่มต้นที่50 บาทนะ50 70 80มีหลายราคาคุณผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ